เรื่องนี้มาจากคุณพ่อผมเองนะครับ เรื่องนี้ย้อนไปเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ผมขอเล่าในแบบฉบับที่ผมฟังมาจากคุณพ่อผมที่ไปทำงานเป็นผู้รับเหมา ทำถนนสมัยก่อน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว กลางป่ารกในเขตภาคกลางของประเทศไทย มีถนนเส้นหนึ่งที่กำลังก่อสร้าง เป็นทางเข้าไปยังโรงปูนชื่อดังของไทย ที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางป่าเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ถนนเส้นนั้นไปอีสาน และมีเส้นแยกเลี้ยวซ้ายตรงสะพานไปโรงปูนชื่อดัง ยาวทอดลึกเข้าไปจนสุดสายตา และการก่อสร้างถนนก็ไม่ใช่งานง่าย มันเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า อันตราย และบางสิ่งบางอย่างที่ยากจะอธิบาย เพราะเครื่องไม้เครื่องมือก็ยังไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบัน ต้องทำงานนอนข้ามแรมจนกว่างานที่รับเหมานั้นจะเสร็จ บางที่ที่ไปทำงานบางครั้งก็อยู่จนก็สนิทกับสาวๆและชาวบ้านที่นั่น
ผมขออธิบายตัวละครที่มีทั้งหมด สี่ คนนะครับ หนึ่ง ช่างหนึ่ง แกเป็นหัวหน้า อายุราว สี่สิบ ปี เป็นหัวหน้าของพ่อผมเองครับ สอง ช่างหนุ่ม เป็นน้องชายช่างหนึ่ง สาม ช่างเหลิม และ สี่ คือพ่อผมเองครับ ชื่อสาม ทั้งหมดรับงานทำถนนเข้าโรงปูนที่เลี้ยวซ้าย มาจากถนนเส้นทับกวางเส้นหลักสายอีสานครับ
ช่างหนึ่งซึ่งเป็นหัวหน้าทีม รินเหล้าขาวที่ไม่รู้จักดีกรีของเหล้ารินเข้าปาก สายตาแดงก่ำ คุยหัวเราะเสียงดัง พลางหันไปหาช่างหนุ่ม ช่างเหลิมและช่างสาม แล้วพูดประโยคที่นักดื่มที่สุราเข้าปากก็คึกคะนองตามประสาสหายสุรา ช่างหนึ่งแกพูดขึ้นว่า คืนนี้ไปหาเลาะสาวในหมู่บ้านกันไหมว่ากันว่ามีสาวคนหนึ่งหน้าตาสวยมาก แต่ตายไปแล้ว แล้วแกก็หัวเราะ ลั่น ช่างเหลิมทำท่าขนลุกสะบัดหัวไปมา แล้วพูดว่า แกจะบ้าเหรอ พูดอะไรของพี่ ไอ้ผีสางนี่จะมาพูดเล่นแบบนี้ได้ไง เรามาต่างถิ่น ไม่รู้มีจริงหรือเปล่า ช่างหนุ่มเงียบไม่พูดอะไร แต่สายตาเหมือนรู้บางอย่าง ส่วนทุกคนหน้าเริ่มซีดช่างหนึ่งไม่สนใจ รินเหล้าอีกแก้วแล้วเล่าต่อ กูได้ยินชาวบ้านพูดกันว่า เมื่อก่อนมีสาวคนหนึ่งชื่ออีแป้น สวยมาก ขาว ผิวเนียน ใครๆก็อยากได้เป็นเมีย แต่ดันโชคร้าย โดนฆ่าตาย ทิ้งศพไว้แถวๆบ่อน้ำเก่าใกล้กับถนนที่เราสร้างนี่แหละ
ว่ากันว่ากลางคืน ถ้าไปตรงนั้นมันจะมีเสียงเรียกเบาๆ มันนี่สิ มันนี่สิ เหมือนผู้หญิงชวนไปหา
แล้วก็ไม่มีใครได้กลับมาเหมือนเดิม ช่างเหลิมขนลุกเต็มตัว พอกับพี่หนึ่ง พูดอะไรไม่เข้าท่า กูกลัวของแบบนี้มึงไม่ต้องพูดแล้ว แต่ช่างหนึ่งก็ยังหัวเราะต่อ ไม่รู้เลยว่าบางอย่างในความมืดกำลังฟังพวกเขาอยู่ คืนนั้นเองหลังจากทุกคนเข้านอนในเพิงไม้ ช่างหนึ่งปวดฉี่ ตื่นขึ้นมากลางดึก เสียงจักจั่นเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ดังกรอบแกรบ พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงจางๆ ในบรรยากาศ สี่สิบ ปีที่แล้ว เขาก้าวออกไปยืนฉี่ข้างเพิงไม้ แล้วหางตาเขาก็เหลือบไปเห็นบางอย่างในความมืด เสียงบางอย่าง เบา แผ่ว เหมือนลมหายใจ มันนี่สิ ช่างหนึ่งชะงัก หันซ้ายขวามองไม่เห็นอะไร แกพูดขึ้นว่า เสียงใครวะ จนทำทุกคนลืมตาตื่น แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ช่างหนึ่งตะโกนสามเสียงแข็ง แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ก่อนที่เงาดำจะค่อยๆ เลือนหายไป เช้าต่อมา ช่างหนึ่งคิดว่าเป็นแค่ความเมา แต่เมื่อทั้งสี่คนไปกินข้าวที่ร้านในหมู่บ้าน เจ้าของร้านยายแก่คนหนึ่งพูดขึ้นว่า เมื่อคืนเนี่ย ใครไปเดินเล่นแถวบ่อน้ำไม่ลูก มีคนเห็นผู้หญิงชุดขาว ยืนคุยอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นช่างทำถนน ช่างหนึ่งหน้าถอดสี เหลียวมองเพื่อนๆทุกคน ทุกคนส่ายหน้า ไม่มีใครไป เขาเองก็จำได้ว่ายืนอยู่คนเดียว แต่ถ้าคนแก่พูดจริง แล้วผู้หญิงที่ว่าเป็นใคร พอรุ่งเช้า ช่างหนึ่งสีหน้าหม่นหมอง ไม่พูดเล่นเฮฮาเหมือนเดิม แกยังคงครุ่นคิดถึงเสียงกระซิบ และเงาผู้หญิงเมื่อคืน และคำพูดของยายร้านข้าว ช่างสามเดินมาถามด้วยน้ำเสียงลังเล พี่หนึ่ง เมื่อคืนผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงเหมือนกัน มันแปลกๆนะพี่ เหมือนเขามาเรียก ช่างเหลิมก็เริ่มพูดออกมาบ้าง กูฝันแปลกๆเหมือนกัน ฝันว่ามีผู้หญิงชุดขาวมายืนจ้องหน้า กูสะดุ้งตื่นไปหลายรอบแล้ว ได้ยินมึงคุยกับใครว่าพี่หนึ่ง พวกเขาเริ่มเชื่อมโยงกันโดยไม่ตั้งใจ คืนนั้นหลังเลิกงาน ช่างหนึ่งพยายามไม่คิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ไม่ว่าทำยังไง หัวใจก็ยังเต้นแรงไม่หยุด
จนกระทั่ง เวลาประมาณเที่ยงคืน เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นจากหน้ากระท่อม ช่างหนึ่งเดินไปเปิด แต่ไม่เจอใคร แต่สายตาของเขาเหลือบไปเห็น รอยเท้าเปียกน้ำ เป็นทางยาวนำไปสู่ป่า และที่น่าขนลุกกว่านั้น รอยเท้านั้นเป็นเท้าเปล่าขนาดเล็ก ด้วยความคึกคะนอง ช่างหนึ่งตัดสินใจเดินตามรอยเท้าไป เพื่อนๆทั้งสามพยายามห้าม แต่เขาไม่ฟัง กูอยากรู้ว่ามันอะไรกันแน่ ใครกล้าล้อกูกลางป่า ช่างหนึ่งเดินไปพูดไปเพื่อข่มความกลัว จนเขาเดินไปถึงบ่อน้ำเก่า ตรงนั้นเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังให้ นุ่งกระโจมอกขาดขาด ผมยาวดำสยาย ช่างหนึ่งตะโกนขึ้นว่า เฮ้ย ใครวะ ช่างหนึ่งตะโกนถาม แต่ไม่มีเสียงตอบ แต่ร่างนั้นค่อยๆหันกลับมาช้าๆ หน้าบวม ลูกตาหลุดหนึ่งข้าง ตาโปน ผิวซีดเผือก ปากฉีกยิ้มแสยะ เหมือนร่างคนจมน้ำมานาน หนังเริ่มเปื่อยเหม็นเน่า มานี่สิจ้าพี่ เสียงกระซิบแผ่วเบา แต่ชัดเจนในหูช่างหนึ่ง ร้องลั่นผงะถอยหลังขาตายล้มกลิ้งกับพื้น ก่อนที่สติจะดับวูบไป เช้าต่อมาเขาตื่นขึ้นมา บนไม้แคร่ในกระท่อม เพื่อนๆนั่งล้อมอยู่ ทุกคนมีสีหน้าเป็นห่วง ช่างหนุ่มถาม พี่หนึ่ง พี่เป็นอะไร ทำไมไปนอนสลบอยู่แถวบ่อน้ำ ช่างหนึ่งพูดพลางจับหัวตัวเอง รู้สึกวินเวียนและขนหัวเส้นผมชูชัน หัวโกรน เส้นหลายกระจุกหลุดจากหัว แต่ที่ทำให้ทุกคนช็อกกว่านั้นก็คือ บนแขนของช่างหนึ่ง มีรอยข่วนยาวเป็นทางเหมือนถูกเล็บยาวๆของบางอย่างกรีดผ่าน พวกช่างเริ่มไปสอบถามคนในหมู่บ้าน ทุกคนเริ่มนิ่งเงียบ ไม่มีใครกล้าเล่าอะไรให้ฟัง จนกระทั่ง ยายแก่เจ้าของร้านข้าวกระซิบเบาๆว่า เลิกยุ่งกับทางนั้นเถอะลูก ใครไปเหยียบตรงนั้น ไม่มีใครกลับมาเหมือนเดิมหรอกนะ มีคนตายหลายคนแล้ว ทุกคนเห็นแต่ไม่มีใครพูด เพราะมันเฮี้ยนมาก หลายวันผ่านไป ทุกคนกลับเข้าทำงานโดยไม่มีใครกล้าเข้าไปดูแถวบ่อน้ำอีก เสียงทำงานที่ทุกคนเร่งก่อสร้างทำถนนให้เสร็จเร็วๆ แต่แปลกทุกคนได้ยินเสียงเหมือนคนกรีดร้องดังมาจากใต้ดิน ทั้งที่ไม่มีใครเลย และในคืนถัดมา ช่างเหลิมคนที่กลัวผีที่สุดก็หายตัวไป ช่างหนึ่งเริ่มเห็นภาพหลอน บางคืนฝันเห็นผีผู้หญิงคนเดิมที่ยืนหลอกตรงบ่อน้ำเก่า ช่างหนึ่งสีหน้าเคร่งเครียด เหงื่อไหลท่วมตัว ในหัวเขายังคงวนเวียนกับเหตุการณ์เมื่อคืนก่อน และที่สำคัญ ช่างเหลิมหายไปทั้งคืนไม่กลับมา ทุกคนระดมค้นหาไปทั่ว ทั้งป่าทั้งลำคลอง แต่ไม่เจอแม้แต่ร่องรอย จนสายวันต่อมา กลิ่นเหม็นเน่าแรงจนแทบทนไม่ไหว มีชาวบ้านคนหนึ่งเดินมาบอกว่า ให้ลองไปดูที่บ่อน้ำเก่าดูซิว่ากลิ่นอะไร เพราะชาวบ้านที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ครั้งก่อนที่ผู้หญิงตาย ไม่มีใครกล้าเข้าไปเหยียบ ตอนแรกไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แต่ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน พวกเขาจึงรวมใจกันเดินไปดู และสิ่งที่พบ ทำให้หัวใจทุกคนแทบหยุดเต้น ศพของช่างเหลิม ลอยขึ้นมาในบ่อน้ำ ตาเบิกโพลง ผิวขาวซีด มือทั้งสองเหมือนกำลังไขว่คว้าอะไรบางอย่าง เสื้อผ้าขาดวิ่น เล็บมือถลอก ช่างหนึ่งและทุกคนทรุดตัวลงทันที น้ำตาไหล ทำไมวะ ทำไมต้องเป็นมึง ไอ้เหลิม ไม่มีใครพูดอะไรออกมา จนยายแก่เจ้าของร้านกับข้าว เดินตามมาที่บ่อน้ำด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย เธอพูดด้วยเสียงเบาเหมือนพึมพำกับตัวเอง มันไม่เคยไปไหนหรอกลูก ผีมันวนเวียนอยู่ที่นี่มานานแล้ว คนตายก็แค่อยากให้รู้ว่า เคยมีชีวิต เคยมีตัวตน ยายแก่เล่าว่า เมื่อเกือบสามสิบปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งชื่อแป้น เป็นสาวสวยที่มีแต่คนหมายปอง แต่เธอถูกรุมโทมและฆ่าตาย โดยชายกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นคนงานต่างถิ่น ศพของเธอถูกโยนทิ้งไว้ในบ่อน้ำแห่งนี้แหละ ครอบครัวเธอยากจน ไม่มีใครช่วย แป้นมันตายก็ไม่มีใครได้รับโทษ จับใครไม่ได้ ชาวบ้านกลัว ไม่กล้าพูดถึงมัน มันเฮี้ยนมาก แป้นเลยไม่เคยไปไหนเลย มันรอและล่อลวงคนที่เดินทางผ่านมา โดยเฉพาะผู้ชายต่างถิ่นต่างบ้าน มาตกน้ำตายที่นี่กันเยอะ เหมือนตัวตายตัวแทน เคยได้ยินไหม ช่างสามถึงกับตัวสั่น แต่เราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ครับ ทำไมเขาต้องเอาชีวิตพวกเราด้วย ยายแก่ตอบเบาๆ บางทีมันไม่ใช่เรื่องของความผิดหรือถูก แต่เป็นเรื่องของความเจ็บปวดของคนที่ไม่มีใครรับฟัง มันคงแค้น หลังเสร็จงานศพช่างเหลิม คืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังเก็บของเตรียมจะหนีกลับบ้าน เสียงกระซิบก็กลับมาอีกครั้ง มานี่สิ มานี่สิ คราวนี้เสียงชัดเจนในหูของทุกคน เสียงฝีเท้าเปียกน้ำ เสียงหัวเราะเบาๆแว่วอยู่รอบตัว เสียงเงาผู้หญิงผมยาวโผล่มาในเงามืด เดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ หน้าแผลเวอะ ขาเปื้อนโคลน ตาไร้ชีวิต มือยื่นมาข้างหน้า ค่อยๆชี้ไปที่ช่างหนึ่ง มึง คือคนต่อไป
ช่างหนึ่งช็อกล้มหนึ่งกับพื้น พยายามคลานหนีแต่ขามันไม่มีแรง ช่างหนุ่มกับช่างสามช่วยกันดึงตัวเขาหนีออกมา เสียงกรีดร้องเสียงหัวเราะของวิญญาณดังไล่หลังเข้ามา ใกล้เข้ามา พวกเขาวิ่งฝ่าป่า มืดสนิทข้างทางเหมือนมีเงาไล่ตามตลอดเวลา พากันวิ่งออกมาถนนเส้นใหญ่ สมัยนั้นอยู่จนถึงเช้า พอเช้า ที่หน้าถนนเส้นหมวกเหล็ก
มีเพียงช่างหนึ่งคนเดียวที่ยังมีสติ ช่างหนุ่มและช่างสามไม่พูดไม่จา ทั้งสองคนเหมือนคนไม่มีวิญญาณ นั่งเหม่อลอย น้ำตาไหล ไม่รับรู้สิ่งใด ในขณะที่เขาพยายามรวบรวมสติเดินไปหาชาวบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย โดยเฉพาะหนุ่มๆต่างถิ่น และยิ่งเป็นช่างด้วยแล้ว ยิ่งถูกหลอกเป็นไข้หัวโกนหลายต่อหลายคนแล้วครับ จนหลายปีต่อมา ทางโรงปูนได้จ้างผู้รับเหมารายใหญ่มาเร่งสร้างถนนทางเข้าที่ผ่านหมู่บ้านป่ายาวเข้าไป แล้วก็มีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง และเหียนไม่แพ้กัน ก่อนจบเรื่องพ่อผมกระซิบบอกว่า ช่างเหลิมเคยก่อคดีข่มขืนระแวกที่สร้างถนน แต่ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกับสาวแป้นหรือเปล่าเกเคยเล่าให้ฟัง เรื่องก็มีเท่านี้ครับ เล่าให้เป็นวิทยาทาน อุทิศบุญให้กับบุคคลทั้งหมดในเรื่องนี้ครับ